สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถไถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้านะครับ แล้วก็ผานพรวนช้าง รถสภาพสวยนะครับ เดิมๆทุกจุดนะครับ รถปี หกสอง ไมล์ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ สภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัด สีตัวเดิมนะครับ คานใบดันเดิม คานหน้าเดิม จะมีอันนี้ที่ร้านเปลี่ยนซีลล้อหน้าไปนะครับ ข้างหนึ่งแค่นั้นนะครับ นอกนั้นไม่มีแกะอะไรทั้งนั้น ยางหน้าหลังเดิมครับ ติดรถโอตานิ ห้องโดยสารเบาะหนังเดิม ซุ้มล้อซ้ายขวา สีเดิมทั้งหมดนะครับ ด้านท้ายมีรอยถลอกนิดหน่อยตามการใช้งาน สีสันยังสวยอยู่เลยครับ นี่ครับ คานล่างรอยมาร์กยังอยู่เลยนะครับ กระทะสีเดิม รอยตรงกลางเป็นรอยเวทถ่วงล้อหลังนะครับ ท้ายสีเดิม ฝาบนยังไม่เคยเปิด ซีลล้อซ้ายขวาไม่เคยเปิด น็อตยึดโครงหลังคา รอยมาร์กยังอยู่ เดิมๆครับคันนี้ ยางก็ยังสวยทั้งสี่เส้นนะครับ เป็นยางเดิมๆติดรถมา ถือว่าสภาพสมบูรณ์ดีครับ สภาพใหม่ รอยถลอกน้อยมากเลยนะครับ หัวน็อตต่างๆนี่ยังสวยเหมือนรถใหม่เลยครับ แป๊บไฮดรอลิก ยังดูใหม่เลยครับ หัวน็อตยึดคานใบดัน mark ยังอยู่ครับ นี่ครับ เครื่อง mark ครบไม่เคยแกะนะครับ คันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบดันแล้วก็ผานพรวนช้าง เครื่องยนต์ติดง่าย เครื่องดีนะครับ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังทำงานปกตินะครับ ยกขึ้นยกลงปกติ หางไม่กระตุก น้ำหนักคลัตช์น้ำหนักเบรกปกติ ระบบเกียร์ shuttle แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ น้ำหนักพวงมาลัยหมุนซ้ายหมุนขวาปกติครับ คืออารมณ์ใกล้เคียงรถใหม่นะครับคันนี้ไมล์ดิจิตอลนี่ รู้สึกจะเดินเร็วกว่าตัวอนาล็อกตัวเดิมนะครับ ไมล์ค่อนข้างจะขึ้นเร็ว แต่ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ดูที่สภาพรถ พื้นฐานทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้รองเพลาหน้าก็ยังทำงานปกตินะครับระบบการทำงานทั่วไปก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพปกติครับรถพื้นฐานเดิมๆรถแห้งดีนะครับ รถไม่ได้แบบลงนาน้ำนะครับ นี้รอยสนิมยังไม่มี ถ้าลูกค้าอยู่ไกลนี่ คันนี้อาจจะไม่ต้องมาดูก็ได้นะครับ ถ้าเกิดอยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมก็วิดีโอคอลไลน์หาผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมถ่ายรายละเอียดให้ดู ถ้าสนใจนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ